CinemaCafe บาย หนังหมู หนูพลอย กับดรภัสสรสังสี และพลอยศรีสุโร สนับสนุนรายการโดย มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี และคณะเทคโนโลยีสื่อสารมวลชน ผลิตบุคลากรให้เป็นนักปฏิบัติเก่ง ดี มีคุณธรรม รับผิดชอบต่อสังคม สร้างสรรค์งานวิจัย สิ่งประดิษฐ์ และนวัตกรรมด้านสื่อสารมวลชน
CinemaCafe
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการ Cinema Cafe ทาง เอฟ เอ็ม แปดสิบเก้าจุดห้า Innovation for Life นวัตกรรมเพื่อชีวิต
ควบคุมและผลิตรายการโดยมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีค่ะ
อ่า
สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้ว
จ้า
สัปดาห์หนึ่งผ่านไปไวไว
เนอะ
ดูหนังกันไม่ทันเลย
เออ ขุดหนังเก่ามา
<laughs> อ่า จะตามดูนั่นโน้นนี้ก็ไม่ทันไม่มีเวลานะ
<laughs>
อยากจะดูซีรีส์นี่ก็พับไปเลยนะ
อ่า
แต่
อ่า แต่ก็ยังซีรีส์อยู่ไม่ใช่เหรอ
แต่ก็ยังมาอันเนี้ยซีรีส์เพราะว่าทนกระแสไม่ไหว
เออ
กระแสนี่ไม่ได้กระแสเพื่อนกันเองนี่แหละ
เหรอ
นะ เพราะว่าเพื่อนเขาก็มาแบบเอ้ยดูหรือยังนั้นโน้นนี้ดูหรือยังนะ แล้วก็ประประกอบกับกำลังจะยกเลิก
นะ
Disney Plus ก็เลยรีบดูก่อนนะ พอดีว่ากำลังคิดว่าจะไม่สมัครแล้ว เพราะว่าไม่มีเวลาดู
เออ
นะ มันก็มันจริงๆเราก็อยากรีวิวเหมือนกันนะ แต่ว่าเราก็ไม่มีไม่มีเวลาที่จะดู แล้วก็ดูมีความรู้สึกว่า
อืม
สำหรับตัวดิฉันเองนะไอตัวไอ้
อืม
Disney Plus มันอาจจะไม่ได้เราอาจจะไม่ได้คุ้นเคยเท่า Netflix
อ๋อ
แต่มันก็อาจจะมีหนังดีๆ
ดูเหมือนมีหนังเจ๋งๆหลายเรื่องใช่ไหมเออ
อะไรอยู่บ้างนะอ่า เช่นซีรีส์เรื่องนี้นะ
เออ
มีเห็นมีกระแสที่ดีมาก
เออ
จะชื่อว่า Light Shop ร้านขายไฟ
อ๋ออ๋อ
Light Shop นะ
ของประเทศละ
ของเกาหลี
อ๋อเหรอ
มีทั้งหมด แปด ตอน
เออ
นะ แล้วก็ดู อันนี้สารภาพว่าดูช่วงวันหยุดยาวช่วงปีใหม่นู่น
ปีใหม่ไง อ่า
นะ แล้วก็ดูไปวันละนิดสองเช้ากลางวันเย็นอะไรเงี้ยนะ
เออ
ก็ดูเพลินๆ
นิดหน่อยนะเช้ากลางวันเย็น <laughs> มันทั้งวันเลยนะ
ฮะ
<laughs> เช้ากลางวันเย็นเออเดี๋ยว
เออจริงด้วย แหม่
<laughs> พูดนิดหน่อย <laughs> พูดไปได้
ก็บอกว่าเป็นแนวแบบแฟนตาซีดราม่าลึกลับ
เออ
นะ ก็คือ คือถ้าพูดถึงร้านขายไฟอ่ะ
อืม
ใช่ไหมป้าจะนึกถึงอะไร
ก็แสงไฟสวยๆ โคมไฟเก๋ๆสวยๆอ่า
อ่าโคมไฟเก๋ๆ อ่าใช่ก็ร้านเขาก็คือขายไฟ ขายหลอดไฟ ขายโคมไฟ
อ่า อ่า
นะ แล้วก็เจ้าของร้านเนี่ยก็จะเป็นแบบเป็นชายหนุ่มที่ใส่แว่นตาดำ แล้วทั้งเรื่องไม่ไม่เห็นลูกตา อ๋อเห็นลูกตา แต่มีสาเหตุที่ว่าทำไมถึงใส่แว่นตาดำ อันนี้ไปดูเอา
อ๋อเหรอ
อ่า แต่ว่าก็คือจะใส่แว่นตาดำ แล้วร้านขายโคมไฟมันไม่ใช่ร้าน คือมันเป็นสัญญา
อืม อืม อืมอืม
มันเป็นสัญญาหนึ่งของของ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมีมีมีความหมายนะแฝง
อืม อืม
ทีเนี้ยมันเป็นเรื่องราวที่ทั้งแปดตอนมันจะมันจะผูกคือเหมือนมันจะโยงกันอยู่มันไม่ใช่แปดตอนที่แบบตัดจบ
อืมอืมอืม
แล้วก็ในตัวละครก็จะค่อยๆโผล่
อืม
สมมติว่ามีตัวละครหลักอยู่ห้าตัวก็จะค่อยๆโผล่ที่
อืม
ค่อยๆโผล่มาทีละนิดนิดนิดแล้วแต่ทั้งหมดเนี่ยถูกเชื่อมโยงไว้ด้วยร้านขายไฟ
อ
นะคือทุกคนจะต้องแวะเวียนกันมาที่ร้านขายไฟ
ืม อืมอืมอืม
นะแต่แวะมาทำอะไรนั้นต้องไปดูเองคือดิฉันดูภาพยนตร์เรื่องนี้ด้วยความที่ไม่รู้อะไรเลย
อืม เออก็น่าจะสนุกเนาะ
อ่าแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรอ่ะไม่ไม่อ่านรีวิวแค่ว่าดีแล้วพอตรงไหนที่เขียนว่า spoil ก็ไม่อ่าน
เออ
นึกออกไหมเพราะไม่งั้นมันก็จะ
เออ
เสียอรรถรส
เออ
ก็ดูดูเสร็จปุ๊บดูไปประมาณสักห้าตอน ก็ยังแบบเหมือนกับเขายังไม่เฉลยว่าแต่ตัวละครแต่ละคนเนี่ยมีความเกี่ยวโยงอะไรยังไงกันแล้วแต่ว่าคือคุณผู้ฟังคือแค่อยากจะบอกว่าต้องอดทนรอนิดนึง
อืม มัน อะไรยังไง เออ อืม
พอทุกอย่างมันเฉลยปุ๊บอะ
อืม
มันจะเป็นมิติการเข้าใจซีรีส์ไปอีกแบบนึงเลย
เฮ้ยเหรอ
เออขนาดนั้นส
พระเอกใครเล่น
สำหรับดิฉันไม่ไม่รู้จักหมายถึงว่าดิฉันก็ไม่รู้จัก
อ๋อเหรอ เธอไม่ใช่
ป้าก็ไม่ป้าก็ไม่น่าจะรู้จัก
อันนะอย่าประมาทเดี๋ยวนี้ดูเกาหลีอยู่
คือเจ้าของ เจ้าของร้านเนี่ยเขาเป็นอย่างที่ว่าเขาเป็นชายหนุ่มที่ชอบใส่แว่นตาดำ
เออ
นะแล้วก็เป็นเจ้าของร้านที่อยู่ในอยู่ร้านขายไฟเนี่ยเขาจะอยู่เหมือนอยู่ในมุมมืดๆของของตรอกอ่ะของของถนน
อ๋อ อ๋อ อ๋ออ๋อ
แล้วก็จะเป็นร้านร้านเดียวที่แบบเปิดไฟสว่างจ้าเพราะว่าเขาเป็นร้านขายไฟ
เออ เออจำเป็น
ส่วนตรงส่วนตรงอื่นก็จะเป็นแบบมืดๆอะไรอย่างเงี้ยเนาะแล้วก็ในเรื่องก็จะมีตัวละครหลักๆอันนี้ที่ฉันเล่าตัวละครก่อนเนาะ
เออ เออ
ก็คือจะมีชายหนุ่มชื่อในเรื่องชื่อคิมฮยอนมินนักแสดงที่มารับบทคือคุณออมแทกูเป็นชายหนุ่มที่ ไปทำงานแล้วก็ขึ้นรถบัส
อืม
ลง จะต้องเขาเรียกอะไรเดินทางมาทำงานด้วยรถประจำทาง
อืม
ทุกครั้งที่ลงจากรถประจำทางจะต้องมีผู้หญิงคนนึงมานั่งรอ
ผู้หญิงสาวแก
ผู้หญิงสาวในที่นี้รับ บทโดย รับเอ่อชื่อชื่อในเรื่องคืออีจียองนักแสดงที่มารับบทนี้คือคุณคอมซอนฮยอน
อืม อืม
มานั่งรอตอนแรกก็งงมานั่งรออะไร
อืม อืม
แล้วก็ถามผู้ชายว่าจำฉันไม่ได้หรอจำฉันไม่ได้หรอ
อืม
แล้วก็มานั่งรอผมยาวๆอ่ะตอนแรกนึกว่าผีแน่นอน คือป้าทำมาทั้งเรื่องอ่ะพอเปิดฉากมามันจะมืดๆ
มันมืดมืดอย่างเงี้ย เออ
เพื่อนดิฉันยังแซวกันเลยบอกว่า
เออ
ให้ปิดไฟดู
เออ
เพราะว่าถ้าถ้าถ้าดิฉันเปิดไฟอ่ะ มันจะสว่างเกินไปแล้วมันจะมองไม่เห็นทีวีต้องปิดไฟดู
เออจริง
อ่าดิฉันก็เลยงงบอกโอ้ยทำไมเวลาถ่ายไม่เพิ่มไฟให้หน่อยวะแบบ
เออใช่ใช่บางทีเออรำคาญเหมือนกันใช่
มันมืดมันมืดมากแล้วก็มานั่งนึกเพิ่งมาถึงบางอ้อทีหลังว่าเข้าใจแล้วว่าทำไมมันถึงมืด ต้องไปดูเองไง
อ๋อ
อ่ามันเอ๊ะ
อ๋อมี
มันมีมีนิ่งมันมีความหมายของความมืดอยู่แล้วเนี่ยเราก็จะมานั่งรอ
เหรอ
คือคือดูด้วยความรู้สึกว่า อยากรู้ว่าตัวละครแต่ละตัวเข้ามายังไงไปยังไง
อืมอืมอืม
ก็เดี๋ยวเราก็จะค่อยๆดูและในเรื่องเนี่ยก็จะมี อ่า มีเด็กหญิง
อืม
เด็กผู้หญิงอ่ะที่เป็นเหมือนเด็กมัธยม
อืม อืม
จะมาที่ร้านขายหลอดไฟเนี่ยทุกวัน นะมาซื้อหลอดไฟให้คุณแม่ ในขณะที่คุณแม่เนี่ยเหมือนเป็นใบ้
อืม
อ่าแล้วก็เวลามาซื้อ
อืมตัวละครลึกลับทุกตัวเลยนะเนี่ยอ่า
ใช่ แต่ว่าพอเราดูเสร็จเนี่ยพอไปถึง episode ท้ายๆเราจะเริ่มรู้แล้วว่าทั้งหมดเนี่ยเขาเกี่ยวข้องกันยังไง แล้วในเรื่องก็จะมีความรักของ
อืม
แอล จี บี ที ก็คือจะมีเด็กผู้หญิง
อืม
ที่มาหาซื้อบ้านแถวละแวกร้านขายไฟอ่ะ
อืม
มาซื้อบ้านอยู่แล้วก็เหมือนกับว่า เป็นนักเขียนแต่เป็นนักเขียนที่เป็น
อืม
แอล จี บี ที
อืมอืม
คือเป็นเป็นมีคนรัก
อืม
เป็นผู้หญิงอีกคนนึงแต่รักต่างวัย
อ๋อ
คือคือซับซับซ้อนนะคือเป็น
อ๋อ
แอล จี บี ที แล้วปกติเราก็จะเห็น
อืม
แอล จี บี ที ที่รักเขาเรียกรุ่นเดียวกัน
อันนี้หญิงรักหญิง
อันนี้หญิงรักหญิงแล้วยังเป็นหญิงรัก
อืม อม
เขาเรียกว่าอะไรหญิงรักป้า
อ๋อ
แล้วเวลาไปดูบ้านทุกคนก็จะนึกว่าแม่กับลูก
อย่าประมาทป้า
อ่า อะไรประมาณนั้นโดยที่แบบ
<laughs> อ่า เออ
นึกออกมาอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จะมีเรื่องเรื่องราวประมาณนี้อยู่แล้วก็จะมีตำรวจที่มาคอยตามมันจะมีเรื่องของการสืบสวนสอบสวนพันพัวอยู่นะแล้วก็มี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 อีก
อืม
ตัวละครประมาณหลักๆอยู่ประมาณเนี้ยแล้วเขาก็จะมาวนเวียนกันมาอยู่ที่
เออ
ร้านขายไฟเข้าๆออกๆหรือมาตามหาอะไรอย่างเงี้ยคือเล่าไม่ได้เลยอ่ะคุณผู้ฟังเพราะว่าถ้าเล่าอ่ะ
อืม อืม นี่ รีวิวแบบอ้ำอ้ำอึ้งอึ้งงักอัก
แล้วก็ดูจนจบแล้วอ่ะมันก็จะมีมันก็จะมีความ เหมือนกับเขาก็จะสอดแทรกวัฒนธรรมของเกาหลี
อืม
เข้าไปด้วยว่าเออพูดได้ไหมเนี่ยเอาอย่างนี้
<laughs> กำลังจะถาม
เออเนี่ยมันอึดอัดเนาะมันพูดไม่ได้มันมันมันจะมีวัฒนธรรมเกาหลีเรื่องเกี่ยวกับการ
เออ
ดูแลคนที่เสียชีวิตอะไรอย่างเงี้ยเล็กๆน้อยๆที่แทรกเข้าไปอยากให้คุณผู้ฟังไปดูแล้วมาคุยกัน
อืม อืมอืมอืม
จะมาคุยกันได้ยังไงเนาะเพราะว่าเพราะว่าเราก็ไม่ได้คุยกับคุณผู้ฟังแต่ว่าเรื่องราวทั้งหมดเนี่ยมันจะมีความ
เออ อ๋อ เออ
ความเชื่อมโยงกันอยู่ว่าทำไมผู้หญิงที่มานั่งรอผู้ชายอ่ะแล้วถามว่าจำฉันได้ไหมแล้วผู้ชายตอบว่าจำไม่ได้เนี่ยมันมีเหตุผลว่าเพราะอะไร
อื ม
นึกออกไหม
นี่นะทำให้ฉันอยากจะไป
อ่ะ ป้าลองเดาได้ไหม
Disney Plus เลยเนี่ย
ป้าต้องเดา ว่าร้านขายไฟเนี่ยแต่เดาไม่ได้เพราะถ้าเดาเนี่ยมันก็คือการเฉลย
เดี๋ยวฉันเดาหลังใหม่
อ่ะ เออใช่เดี๋ยวเดี๋ยวไปเดาหลังไมค์กัน
เออ
สำหรับคุณผู้ฟังที่มี เอ่อ Disney Plus กดดูเลย
Disney Plus นะ
นะมันดีจริงๆแล้วก็มีหลายคนที่ดูแล้วก็อินแล้วก็ร้องไห้
เออ อืม อืม
เพราะว่ามันมีความสะเทือนใจมันมีเรื่องของความรัก
อืม
ความเขาเรียกอะไรเอ่อมันมีมันมีเรื่องของคู่
ถ้าถ้าดูทรงนะมันเกี่ยวกับอ่ะความรักแม่ลูกชายหญิงใช่ไหมแอล
อะไรอย่างนั้นอ่าแล้วก็แอล
จีบีที
จี บีที
อ่า
อ่าแล้วแต่มันไม่ได้มีเรื่องมันไม่ใช่แค่ความรักอย่างเดียวมันเป็นเรื่องของ
อ่า
ความตายด้วย
อ๋อ
อ่า
อ่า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 
นะ เอาเอาเฉลยเท่านี้
เออ
นะแล้วก็ไปดูว่าไอ้ร้านขายไฟเนี่ยมันคืออะไร
เออ เอออ่า
มันคือร้าน อะไร
เออ
แล้วทำไมพี่เจ้าของร้านต้องใส่แว่นตาดำ เปิดเข้าไปก็
เป็นยมทูตเหรอ
ฮะ
เป็นยมทูตเปล่า
ไม่รู้ไปดูเอาอ่านี่
สง สงสัย
แม่ผู้มีประสบการณ์อย่างป้าเริ่มทายละ
<laughs> ฉันเริ่มคันปากแล้วไง
นะ เริ่มคันปากซึ่งเอ่อ
เออ
มันมันมีความละมุนอ่ะเอ่อ
เหรอ
คนที่ เขียนบทเรื่องนี้นะก็คือคนที่เขียนบทเรื่อง Moving ไม่รู้ป้าดูเรื่อง Moving หรือยัง
ไม่ได้ดูอ่ะ
ที่เขาไป ป้าลองกดดูใน Netflix ดีมาก
เหรอ
อืมเป็นที่เขาไปรับเก็บ บ้านคนที่เขาเสียชีวิต
ไอ้นี่มันเรื่องเดี๋ยวนะ
ใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่ชื่อ Moving ไม่ใช่ชื่อเรื่องอะไร
เดี๋ยวนะนะ Moving
Heaven Heaven อะไรสักอย่างอ่ะ
เออเออ ขอโทษเอ่อ Moving นี่มันเป็นเดี๋ยวนะนึกก่อน
แต่ เออหนังชื่อ Moving ก็มี
Moving เราก็เคยดูนะ
เออแต่อะไรอะไร Heaven สักอย่างอ่ะ
อ๋อพลังวิเศษแต่ว่า Moving นี่ฉายอยู่ใน
อ่า
Disney Plus ถ้าจำไม่ผิด
อ่าอ่า
นะแต่ว่าก็คือคือเป็นเรื่องราวเป็นคนทำซีรีส์อ่ะที่ที่
อืม
ที่มีชื่ออ่ะ มีมีฝีไม้ลายมือเพราะบทที่เขียนออกมามันจะมีความ
อืม
ซับซ้อนอยู่นิดนิดหน่อย แต่ว่าอดทนรอคุณผู้ฟังดูไปสักประมาณตอนที่ห้าเนี่ยมันพอพอ
อ่า อ่า
เขาเฉลยแล้วเนี่ยทีนี้จะถึงบางอ้อแล้วเราก็จะมาปึ๊บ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 
อ๋อมีกี่อี
แล้วทำให้เรา
พี อ่ะ
มีทั้งหมดแปดทำให้เราอยากจะย้อนกลับไปดูตอนต้นว่าอ๋อ
อ๋อ มันอ่าอย่างนี้
มัน ทำไมเขาถึงจำไม่ได้เนี่ยเรารู้แล้วเพราะอะไร
อ๋อ
อ่ะเพราะฉะนั้น แล้วมันจะมีความทวิสต์ด้วยนะนิดนึงแบบ เขาเรียกอะไรพลิก เฮ้ยตอนแรกเรานึกว่าจะเป็นผีอะไรเงี้ยปรากฏว่าอ้าวไม่ใช่ นึกว่าน้องอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีความแบบ
อืม
หลอกล่อ หลอกให้เรา
เสียเงินค่า Disney Plus หรือเปล่าเนี่ยอยากดูเลยเนี่ย
หลอก เสียแทนดิฉันก็ได้มารับช่วงต่อไปไหม จ่ายตังค์ให้ดิฉันแล้วดิขอดิฉันดูด้วย
<laughs>
อ่ะสำหรับคุณผู้ฟังที่มี Disney Plus นะคะกดดูได้เลยส่วนคุณผู้ฟังที่ มี Netflix เดี๋ยวรอดูหนังของป้า
อืม
<laughs> เดี๋ยวเราพักสักครู่ค่ะ
CinemaCafe บาย หนังหมู หนูพลอย สนับสนุนรายการโดย มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี และคณะเทคโนโลยีสื่อสารมวลชน ผลิตบุคลากรให้เป็นนักปฏิบัติเก่ง ดี มีคุณธรรม รับผิดชอบต่อสังคม สร้างสรรค์งานวิจัย สิ่งประดิษฐ์ และนวัตกรรมด้านสื่อสารมวลชน
CinemaCafe CinemaCafe
เชิญค่ะป้า
อ่า
กลับไปซบอก Netflix
เดี๋ยวนะ ของของของคุณปีอะไรนะซีรีส์เมื่อกี้เนี้ย
เออหนัง รู้สึกจะปีที่แล้วสองพันยี่สิบสี่ของใหม่
โอ้ของดิฉันนี่เก่ามากเลยสองพันปีสองพัน
โอ้โห
<laughs> ฉันไม่รู้เป็นอะไรช่วงนี้ฉันดูแต่หนังเก่าๆอ่ะ <laughs> เหมือนหนังใหม่แบบซีรีส์มันก็ยังไม่ไม่ไม่มาเออมันยังดูไม่ครบเออมันยังไม่ครบเราก็ยังแบบเออรอรอดูก่อน
ยังไม่มา หรือมันยังไม่ครบอืม ต้องรอ
Beautiful Life คราวนี้ ไปที่ญี่ปุ่นบ้างธรรมดาส่วนมากถ้าซีรีส์ก็จะชอบดูของของเกาหลี
อืม อืม
เอ้ย Beautiful Life โอ้ชื่อดีเนาะแล้วก็กำกับโดยคุณ
อืม
Nobuhiro Doi กับคุณ
อืม
Jiro Shyon นะ ชายอนเออโอเคหนังปีสองเออซีรีส์ปีสองพัน
ยอมแพ้จริงๆกับชื่อเกาหลี ไม่สามารถ
ฮะไอ้นี่ชื่อญี่ปุ่น
ไม่เออนั่นแหละชื่อเนี่ยญี่ปุ่นเกาหลีนี่อ่านบางทีอ่านออกเสียง
อ่า เออเออออกเสียงยากหน่อยอ่าเออเออเอออ่ามีทั้งหมดสิบเอ็ดตอนเรื่องของเรื่องที่แบบมันเป็นความรักที่แบบน่ารักสดใสทั้งๆที่มันควรจะเศร้าเอางี้ดีกว่าอ่ะ
ผิดผิดถูกถูกขอประทานโทษไว้ด้วย อืมอืม
เรียกว่าเปิดฉากมาเนี่ยพระเอกเขาก็ขี่มอเตอร์ไซค์ใส่แว่นตาสีออกชาชาสีออกชมพูด้วยซ้ำไปมั้ง เท่แหละ
อืม
พอเท่มาเลยผมนี่เออสีน้ำตาลอ่อนๆดัดดัดเป็นลอนๆแบบน่ารักกุ๊บกิ๊บ
อืม อืม
แสดงโดยคุณ เอ่อทาคุยะคิมุระทาคุยะคิมุระอ่าทาคุยะคิมุระนี่เขาเป็นอดีตนักร้องวง
อืม เออเออ
สแมป อ่ะคือป้าไม่รู้จักแต่รู้ว่าเขาโด่งดังมากแล้วก็เป็นแบบ
เออ
นักแสดงวัยรุ่น
อืม
ที่โด่งดังแล้วก็
มาถามอีฉันอีฉันยิ่งแบะแบะเลย
ได้ยินแต่วง สแมป ก็ไม่รู้จักหรอกทาคุยะคือใครแต่มาดูเรื่องนี้โอ้ยน่ารักจังเลยซึ่งอายุก็เยอะแล้วล่ะสามสิบกว่าจะสี่สิบแล้วมั้งแต่แต่แต่ดูน่ารักมากอ่ะ
อืม อืม
พี่ก็ขี่มอเตอร์ไซค์แป๊ดแป๊ดแป๊ดมากำลังจะจอดก็เจอรถเก๋งสีแดงๆคันเล็กๆเลยของหญิงสาวคนหนึ่งหัวฟูเลยใส่แว่นกันแดดเก๋ไก๋เลย
อืม
และมอเตอร์ไซค์คันนี้ของพระเอกก็มาจอดใกล้ๆนางเอกก็ไล่บอกไปนางเอกชื่อเคียวโกะ
อืม อืม
ไปไปจอดไกลๆรถฉันหน่อยพี่เอกอ้าวทำไมก็ก็จอดก็ห่างแล้วจะอะไรกันนะกันนะ
อืม อืม
แต่เขาไล่เขาไปนะ
ค่ะ
ก็ก็ก็เข็นรถถอยออกมาใกล้ๆก็เลยรู้ว่า เคียวโกะต้องเปิดประตูกว้างๆเพราะเคียวโกะนั่งวีลแชร์
อ่า
อืม แต่ว่าภาพลักษณ์ตอนที่อยู่ในรถที่เห็นเนี่ยคือเป็นผู้หญิงที่แบบมันไม่ได้ไม่ได้เศร้าอ่ะ
อืม
คือเหมือนว่าปรับตัวได้แล้วใช้ชีวิตกับวีลแชร์ได้แล้วเออก็ อ่าเพื่อเธอถอยไปเพื่ออ๋อ สาวคนนี้เขานั่งวีลแชร์เนาะอะไรแค่นี้แหละอ่ะแต่แหมหัวฟูจังเลยอะไรอย่างเงี้ยผมทรงประหลาดประหลาดถ้าเปลี่ยนทรงคงจะดีอะไรอย่างเงี้ยเขาก็คิดแค่นี้นางเอกก็ไปทำงาน
อืมอืม อืม
นางเอกเป็นบรรณารักษ์เคียวโกะเป็นบรรณารักษ์ก็ใช้ชีวิตที่แบบว่า พึ่งพาผู้คนให้น้อยที่สุดแต่มันก็ยังยังยังต้องมีบ้างอ่ะเช่นเวลาไปพื้นที่มันจะต้องวีลแชร์ต้องวีลแชร์ไปได้
อืม อืม อ่ะ
แต่ถ้าไปพื้นที่ที่มันมันไม่สะดวกเนี้ยมันก็ไม่ได้
ก็ลำบากอืม
ไปถึงที่ห้องสูตรเพื่อนเนี่ย แล้วทำไมไปดัดผมทรงนี้เนี่ยบอกจริงอยากเปลี่ยนทรงบ้าง
อืม
แล้วบังเอิญว่าไอ้ร้านเนี้ยวีลแชร์มันเข้าได้ก็ลองมันซะหน่อยแค่นั้นหัวก็บานมาเลย
อ่า อืม
อ่าแซวเอาพระเอกก็เข้าไปที่ห้องสมุด
อืม
ไปหาเอกสารหนังสือที่เกี่ยวกับน้ำยาดัดผมที่มันไม่ทำลายทำลายเส้นผมจะสร้างสูตรใหม่ขึ้นมาอ่ะเขาก็เลยปากันแถมที่เนี่ยแหละอ่าแล้วก็เริ่มแบบ
อ่า พบรักเหรอ
พบรักแบบปิ๊งปิ๊งกันก่อนปิ๊งปิ๊งแบบดูแบบไม่ค่อยถูกใจแบบตามภาษาพ่อแง่พ่อแง่แม่งอน
แง่แม่งอน
กระจุกกระจิกกันไปก่อนแล้วสักพักหนึ่งพระเอกช่างทำผมอะเนาะแล้วก็เห็นโอ้โหผมทรงนี้ถ้าเธอเปลี่ยนทรงนะฉันจัดการให้เนี่ยเธอสวยปิ้งแน่เลยแล้วเขากำลังจะแบบว่าร้านทำผมที่พระเอกเป็นช่างตัดผมเนี่ยเขาจะต้องมีการแบบแข่งขันทุกอาทิตย์เนี้ย
อืม อืม
แล้วก็จะต้องมีการแบบเป็นแมกกาซีนสำหรับทำผมอ่ะ
อืม
เออช่างทำผมอะไรเงี้ยพระเอกก็เลยชวนนางเอก
อืม
บอกว่าเธอไปเป็นหุ่นให้ฉันหน่อยสิเดี๋ยวฉันเข็นรถเธอจัดการให้เนี่ยไปมาได้จะเปลี่ยนให้เธอน่ารักเลยพระเอกก็จัดการแบบลองดูในในในภาพนะในโปสเตอร์แบบนางเอกจะน่ารักมากเราจะไม่เห็นตอนหัวฟู
อืม อืม อืม
น่ารักมากแล้วก็ได้ถ่ายรูปลง
อืม อืม
แล้วแล้วเหมือนทรงนั้นภาพนั้นมันชนะเลิศเพราะว่านางเอกนั่งวีลแชร์ซึ่งนางเอกก็รู้สึกโกรธมากเหมือนกันว่าแบบอ๋อเลือกฉันเพื่อที่ว่าผลงานตัวเองมันจะได้โดดเด่นแบบเหมือนประมาณว่าถึงนั่งวีลแชร์เราก็ยังรักสวยรักงามได้อยู่นะอะไรเทือกๆนั้นอะไรอย่างเงี้ยเออแต่เหมือนนางเอกแบบไม่ได้คาดหวังว่าจะต้องเจออะไรอย่างนั้นอะไรอย่างเงี้ยอ่ะมันเป็นการเจอขึ้นแบบเออพบรักกันแบบพ่อแง่แม่งอนนิดๆหน่อยแต่ความรักมันพัฒนาปึ๊บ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 ไปเรื่อยๆไอ้ไอ้ไอ้ความรักที่มันเกิดขึ้นพัฒนามาง่ายๆเนี่ยส่วนหนึ่งคือพระเอกไม่ค่อยซับซ้อนเท่าไหร่อ่ะ
อืม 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 อืม
หรือว่าการที่จะพูดคุยเข้าถึงนางเอกเหมือนก็ปฏิบัติเหมือนนางเอกเป็นแบบคนธรรมดา
คนปกติอ่า
เออคนธรรมดาพูดคุยปกติไม่ได้สปอยไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยก็แค่แค่ธรรมดาไปอะไรอย่างเงี้ยยกเว้นวันลำบากก็จะอุ้มให้จะอะไรหรือว่านางเอกแบบปวดปัสสาวะอย่างเงี้ย
เออเออ อืม อืม อืม
ก็จะพูดแล้วมันก็จะมีฉากถึงขั้นแบบว่าเหมือนเริ่มเมาๆกันแล้วแล้วก็ปวดฉี่
อืม
เธอฉันฉันไม่ไหวแล้วอยู่ในรถแท็กซี่ก็รีบบึงกันไปแล้วก็อุ้มเข้าห้องน้ำคือมันจะเห็นขั้นตอนการดูแลที่แบบ
อืม
ง่ายๆ
อืม
จริงใจอะไรอย่างเงี้ย
อืมไม่ซับซ้อนหมายถึงอ่า
แล้วก็ ไม่ซับซ้อนแล้วก็ไม่ปิดบังบางทีเราอาจจะสงสัยว่าเออเขาเข้าห้องน้ำยังไงเหมือนกันนะนะ
อืม
หรือการเอาวีลแชร์ขึ้นรถรถที่มันมี
มี
ออกแบบสำหรับคนนั่งวีลแชร์นะก็คือขาพิการแต่ว่าใช้มือ
อ่าใช่ใช่ใช่อ่า
control ได้อะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็ก็ใช้ชีวิตได้ตามปกติไปกินราเมงหรือว่าพระเอกอาจจะเอาวีลแชร์ของนางเอกอะซิ่งเป็นมอเตอร์ไซค์ก็สนุกดีอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ว่ากันไป
อ่า อืม
แล้วก็ค่อยๆค้นพบว่านางเอกนะที่พิการเนี่ยเพราะว่าป่วย
อืม
แต่เขาก็ไม่ได้บอกว่าป่วยเป็นอะไรอะนะ
ป่วยเป็นอะไรอ่า
นางเอกก็บอกว่าฉันป่วยตั้งแต่อายุสิบเจ็ดแต่เดิมฉันเดินได้
อืม
แล้วก็อาการป่วยเนี้ยก็ยังคงอยู่
อืม
แบบเหมือนเหมือนไม่รู้ว่ามันจะปะทุมาอีกเมื่อไหร่อ่ะ
อืม
ถ้าปะทุอีกรอบก็ ก็จบ
อืม
นั่นแหละเพราะนั้นเรื่องก็ดำเนินพัฒนาไปเรื่อยๆ
อืม
ในเรื่องความรักของสองสองหนุ่มสาวแต่เราจะเห็นว่า เฮ้ยนางเอกพยายามจะใช้ชีวิตได้อย่างปกติอะแล้วก็น่ารักสดใสถึงทำให้
อืม
พระเอกเนี่ยหลงรัก
อืม
แบบแบบ ไม่ได้รักเพราะสงสารคือเขาก็จะบอกว่า
อ่าอ่า
ฉันรักเธอฉันไม่ได้สงสารเธอนะแต่ฉันชอบเพราะว่าเธอเป็นอย่างเงี้ยเป็นคนมองโลกในแง่ดีสดใส
เออ เป็นอย่างเงี้ยเออ อ่า มีบุคลิกแบบนี้แหละอ่า
ถูกใช่ไม่
ไม่ได้มองเรื่อง
ไม่ฉันไม่ได้เออ
ไม่ได้คิดอะไรอย่างนั้นเลยอ่า
คือแต่ว่าพวกครอบครัวนางเอกเขาก็จะเริ่มแบบระแวงอะว่า
เอ๊ะอย่างเงี้ยเริ่ม
ยิ่งพี่ชายนี่แบบคือความที่ห่วงน้องสาวห่วงห่วง
อ่า ห่วงมาก
มาก เออก็จะแบบปกป้องอะไรอย่างเงี้ยก็ตามภาษาเนาะ
อืม อืม
หนัง
อ่ะ
เออก็ต้องปกป้องตอนหลังก็อ่ะ
อ่ะ
อ่ะเห็นความจริงใจของพระเอก
อ่า
อ่าก็เลย
แต่หนังค่อนข้างเก่าแล้วเนาะยี่สิบยี่สิบห้าปียี่สิบสี่ปีอะ
เก่า ถูก
โอ้โห
และ สิ่งที่ชอบคือมันไม่ค่อยบีบอารมณ์มากไม่แบบไม่
มันไม่ต้องดราม่าว่าฉันเป็นอย่างนี้มีสภาพ
คือเรื่องมัน เรื่องมันมีความเศร้าอยู่นะแต่ความฟูมฟายมันไม่มากอ่ะ
อืม อ่า
เอ อแต่บวกกับมันก็มีความเช่นพระเอกเนี้ยดูเหมือนช่างตัดผมนะแต่ขอโทษครอบครัวมาจากตระกูลหมอมีโรงพยาบาลแต่อันนี้มันบอกเนี่ยสอบมาสามปีแล้วมันก็ตกอยู่นะจนน้องชายแซงได้เป็นหมอไปแล้วมันก็ยังสอบตกอยู่เลย
อ่า ก็เลยมาเป็นช่างตัดผมอืม
เลยมาเป็นช่างทำผม แต่ก็เป็นช่างตัดผมที่ประสบความสำเร็จ เหมือนเป็นผู้ชายที่มี passion แบบอยากจะเห็นผู้หญิงแบบสวยอะอยากจะเห็นผู้หญิงออกมาสวยแต่ไม่ได้เป็นเกย์
ไม่ไปเป็นหมอศัลยกรรมล่ะ
ก็มันสอบไม่ได้ไง
เออ
<laughs> ก็มันสอบตกไง
เออเพราะว่าช่างทำผมผู้ชายไม่ค่อยเคยเห็นนะที่เป็นชายแท้อะ
ตกแล้วตกอีก ใช่แต่เรื่องนี้คือชายแท้คือกลับบ้านก็เหวี่ยงเสื้อตูมตาม
เนาะ อ่า อ่า อ่า
นายเอกจะเข็นวิชาบอกเธอฉันไปไม่ได้อันนี้ก็ใช้เท้าเคเคเคเอาไปทางทางสะดวกแล้วไปเข้าห้องน้ำก็ไปเองอะไรมันอย่างเงี้ย
เออ
คือมันก็ดูเป็นผู้ชายแบบดิบๆเหมือนกันน่ะ
แต่เขาไม่มีลูกในเรื่องอ่ะ
ไม่บอก
อ๋อ
ฉันไม่บอกว่ามันจะ
ต้องไปดูเอาเอง
advance ไปถึงขั้นนั้นหรือเปล่าดูเอาเองเดาเองค่ะแต่รับรองว่า
อ่า เออ เออ
มันเหมือนจะเศร้าแต่มันก็ feel good นะ
เออไม่ธรรมดา
เออเออมันมันเรื่องราวมันต้องแบบว่า
อืม
ชีวิตมันต้องขับเคลื่อนไปให้ได้อะเออ
อ่าถูกต้องถูกต้องนะไม่ว่าจะยากดีมีจน
เออเออเออ ใช่เอาละ
<laughs> อ่ะนะวันนี้ก็ของป้าเป็น feel good ไหม
ก้ำกึ่งอะ
ก้ำกึ่ง
แต่เราก็รู้สึกว่า เออมันมีกำลังใจนะแล้วก็รู้สึกว่าเออชีวิตมันต้องอย่างเงี้ยมันก็จะต้องขับเคลื่อนไปให้ได้อะเออด้วยแรงผลักดันจากความรักอีกแล้วครับ <laughs>
อ่า อืม อืม เอ้ย ของอีฉันก็เป็นเรื่องของความรักเหมือนกันแต่ความรักอีท่าไหนอะไรยังไงเนี่ย
เออ เรื่องนี้ทั้งทั้งรักแบบหนุ่มสาวรักระหว่างเพื่อนเพื่อนนี่ก็ช่วยกันแล้วก็ครอบครัวที่สำคัญคือครอบครัว
ไปดูเอา อ่า อ่า อ่า
อืม
ฝากไว้ละกันนะคะสำหรับเรื่องอะไรนะ
Beautiful Life
อ่าชีวิตอันสวยงามนะก็หมดเวลาแล้วสำหรับสัปดาห์นี้ยังไงเจอกันใหม่ครั้งหน้าลาไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
อืม อืม สวัสดีค่ะ
CinemaCafe บายหนังหมูหนูพลอย